หลังจากออกรายการมาค่ะเรื่องเรือกับการวางเนี่ยมีคำถามมาเยอะมากค่ะและหลายคนก็ทำผิดเนี่ยเยอะมากในการจัดนะคะวันนี้อาจารย์มาไขข้อข้องใจค่ะในการจัดวางเรือนะคะสำเภาในการขนทรัพย์ที่ถูกต้องแบบฉบับซินแสเป็นหนึ่งเป็นอย่างไรค่ะเขาบอกแบบนี้ค่ะเรือเนี่ยห้ามหันหัวออกไปนอกบ้านนอกธุรกิจนะคะเพราะการหันหัวเรือออกนั่นเปรียบเสมือนการขนทรัพย์ออกไปทั้งหมดค่ะวิธีการวางที่ถูกต้องก็คือเราจะต้องวางเรือหันเข้าซึ่งในการหันเข้านั้นเนี่ยจะต้องวางเป็นลักษณะรูปแบบของตัว X เช่นอยู่มุมใดมุมหนึ่งนะคะในสองมุมเพื่อหันเข้าและทะแยงลักษณะแบบตัวอย่างนี้อันนี้คือวางถูกต้องค่ะเราวางจากท้ายของเรือแบบนี้ค่ะวางเพื่อเป็นหันหัวเรือเข้าเป็นลักษณะตัว X เมื่อวางได้แบบนี้แล้วนะคะให้หาไฟฉายหรือตัวเลเซอร์นะคะเอามาทำไมค่ะหลายคนนำมาติดแบบนี้ซึ่งไม่ใช่นะคะวิธีการที่ถูกต้องเป็นแบบนี้ค่ะนะคะเราจะนะคะนำไฟเนี่ยค่ะมาวางตรงรัศมีหัวเรือซึ่งเรามาดูว่าไฟเนี่ยไปตกกระทบตรงจุดไหนนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตนะคะให้พี่ทำตัวอย่างเลยค่ะตอนนี้หัวเรือนะคะมีไฟส่องไปอยู่จุดไหนคะ อยู่จุดนี้โอเคเมื่ออยู่จุดนี้แล้วเราก็จะใช้ปากกามาร์กไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะก็นำเหรียญ10นะคะเหรียญ10ให้ออกด้านหัวนะคะแล้วแปะไปค่ะนะคะแล้วแปะไปตรงบริเวณจุดที่เราวางไว้ค่ะนะคะแปะแบบนี้นะคะ เอาละค่ะเพียงเท่านี้นะคะเคล็ดลับในการวางเรือสำเภาแบบฉบับซินแสเป็นหนึ่งค่ะเขาเชื่อกันว่าการวางเรือลักษณะแบบนี้คือการขนทรัพย์นะคะไปยังจุดหมายคือเรื่องการเงินนั่นเองนะคะดังนั้นใครที่กำลังจะวางเรือหรือใครที่วางผิดนะคะลองปรับวางใหม่ค่ะการวางเรือเป็นสิ่งสำคัญค่ะเรือทุกลำที่อยู่ในธุรกิจหรือบ้านเนี่ยมีความจำเป็นมากๆที่ต้องวางให้ถูกต้องการวางถูกต้องคือการขนทรัพย์นะคะและมาเจอเงินค่ะนี่คือเคล็ดลับที่ถูกต้องแบบฉบับซินแสเป็นหนึ่งค่ะ